เอาล่ะเอ้ยดูแลพ่อนี่เด้อจับเป็นบ่เนาะเป็นมหากษัตริย์เด้เป็นพระเจ้าแผ่นดินบ่ใช่เนาะเข้าใจบ่
ครับ
เข้าใจจ้ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยย่างคือบักหลานโอ้ยไปเห็นเมียนอนหมองๆกับลูกสองคนงามกว่าหมู่นี่ โอ้ย
ครับ
ว่าลูกนอนเราบ่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่างกว่าหมู่
อืม
ครับ
เดินเป็น สาธุก่อนจะว่างคนทุกคนมาแล้วเบียด
ครับ
คนทุกคนนอนน้ำลายเหงียเจ็บหมด
ค่ะ
คนทุกคนนอนป่านม
ค่ะ
ก็สิเบียร์แห้ง คนทุกคนกินก็บ่เอา
อืม
เห็นแต่จาดังปื้อๆ
ครับ
โอ้กูเบียร์เด้บักหลาสิว่ามันบ่บ่บักหลาเด้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เปรียบเทียบจักหน่อย
ครับ
มา อยู่ได้บ่เบียร์โลกของตาเงินก็บ่บ่อยาก
ครึ่งเสียบบ่นุ เอาเสียบครึ่งบ่มันจะเสมอ
เดี๋ยวเราอธิบายฟังว่า กูจื้อแล้วบ่ ไปเห็นบ่ไหวดอก
ครับ
มันเป็นโลกสมมุติจ้อแล้วเงินกูหมดเพีย ถือกินหมด จะไม่ดี มันได้ไปเบิ่งโอ้กูเบียร์ มันก็นอนช่วยเสียลงบ่
อืม
ลูกก็ไม่ก็ไม่
ตอดค่อย
ค่ะ
ตี
ฮอดดา
ก็ไม่
โอ้เบียร์โลกออกที่ข้างหน้ามาจัง
ที่ขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
มันเที่ยง
ประมาณตีสองตีสาม
เตไม่ขึ้นไป
มาดิ
ไม่ไหม
สิออกบ่เด้
ไม้ไผ่น่ะที่ชันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
มาดิไป ผู้ที่ขี้ไปแล้ว ลักหนี
อืม
นี่มันขึ้นนี่
ค่ะ
อ๋อ ลักหนีจากบ้านเลยบ่ครับ
แล้วนี่เจ้าบ้าน นี่เป็นกติบอกมันอยู่ในตัวนี่
ครับ
แล้วนี่เจ้าบ้าน
ครับ
บอกอีกที่นะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ข้าที่ได้ฟัง
ค่ะ
แล้วนี่ประมาณตีสองตีสามเนี่ย เมียก็โมโห
อ๋อ เมียกับลูกน้อยก็บ่รู้
เมีย นั่นลงมาเหมือนกัน
ครับ
นี่ผู้เดียวนอนดีกว่าหมู่ คือว่านั่นลงมานั่งหุ่นหน่อย
ครับ
นั่งหน่อยก็ล่างหุ่นก็ล่างหุ่น
ครับ
มา ลูกกับเมียนี่เลยนะ เมียนอนดีกับลูก บ่ป่านมป่ายังไงก่อนลงมาก็ลูก
ค่ะ
เพิ่นยังสามารถออกบ่ได้
อืม
นะข้างเป็นพระเจ้าเด้ ข้างจะข้างแต่ก่อนบ่ทันบ่ฟัง สิ ก่อนพระเจ้ามีหลายชาติ
ครับ
ข้างเป็นพระสันดร ข้างเป็น ฤาษีบ่ทันบ่ฟัง
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลายเราเกิดมาหลายชาติหลายนั่นพระพุทธเจ้า
อืม
มันบ่แม่นชาติเดียว
ค่ะ
เอาละบ่ที่ชาติของหันว่าตัวไปก่อนเนาะ
ครับ
งานนี้ก็เลยไปโอ้ออก
ต้นม่วงต้นนั่น
ผู้อยู่นำเพิ่นคือนายฉันทะ
ค่ะ
อุปถากเราประจำสมัยนั้นเป็นตอนเราเป็นกษัตริย์อยู่
ครับ
นายฉันทะไปไสก็ไป ขี่ม้าเด้เพิ่นบ่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ขี่ม้าปั๊บปั๊บแต่กี้บ่มีรถ
จ้ะ
ครับ
สมัยก่อนบ่มีรถ
ค่ะ
เป็นนั้นขี่ม้าควบม้า
อืม
มาจันทกาเพิ่นบ้านนี้ก็ว่าที่ไปผู้เดียวดึงมาเนี่ยไปยังสิพาไปซ้อนมาก็ไปพอแม่น้ำมโนมาจะมันยังมีอยู่เด้
ค่ะ
อ๋อ
มีเนี่ยมีแม่น้ำมโนมาอยู่เด้
ครับ
โอ้ยแม่น้ำมันไงซิมึง
จ้ะ
ครับ
ไปฮอดมาซั่นมองนี้คือเป็นจุดอยู่ดีแท้
อืม
อธิษฐานนะผู้ข้าขอบวชบวชผู้เดียวเด้
จ้ะ
บ่มีศาอาจารย์เด้
อืม
พระเพิ่นพระโมลีกับพระผมผมยาวพระพุทธเจ้าแล้วบ่เพิ่นก่อไว้
ครับ
เพิ่นบ่เคยตัดผมเข้าใจบ่
ครับ
พระพุทธเจ้าเจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดผมสิหลบแหลม
โอ้ จ้ะ
ครับ
ผมบ่เด้
ค่ะ
ครับ
เข้าใจอยู่บ่ไปฮอดแม่น้ำมา
ครับ
เอานี่แหละกูท่านแต่ที่แต่บวชตัดผมบ่เลยฝังเลยประกัน
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อธิบายน้ำไหลมาถึงพระพุทธเจ้าสาธุเด้อ
อืม
ผมบ่กล้าเนี่ยตอนนี้ไปแม่น้ำมา
ครับ
กันผู้กล้าได้ได้เป็นทาเสโลกเป็นพุทธเจ้า
ครับ
ขอให้ผู้กล้าอย่าไหลลงไป
จ้ะกินได้จ้ะ
ครับ
กับแม่น้ำ
ครับ
ค่ะ
นะ
จ้ะ
ครับ
ผมบนไหลกันในเชิง
อ๋อ คืออยู่แม่น้ำคงคานี่เนาะครับเนาะ
แม่น้ำมาของข้าสกวันนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
มีแม่น้ำมาของใครมีอยู่
จ้ะ
เพิ่นไปบวชที่นั่น
ครับ
ว่านี่ก็ในการมันนี่นายฉันทะนายอนันทะก็พากันกลับบ้านมาโอ้เจ้าตาย
อืม
คือว่าพระเจ้า
ครับ
โอ้เจ้าตายข้างทางเลยบ่ไปฮอด
ค่ะ อืม
นี่จะเรื่องจะบอกเขาเอ้พระออกไปแล้วพวกนี้ก็แต่ตื่นยังจ้องโอ้ยเป็นยังไงกัน
ครับ
ไปได้เที่ยวสู่แล้วทุกคน
ครับ
ไม่เห็นผู้นี้นะ
อืม
อ๋อ
ตามมาเปลี่ยนโอ้เอาผู้เดียว
ครับ
คนไปหาพวกเกี่ยวคนนี้คนเจ็บแต่เจ็บตาย
ครับ
มันไม่ยืนยาวคนเท่าไหร่
ครับ
อืม
นั่นตอนเราบวชเนี่ย
ค่ะ
จริงๆด้วย
อืม
นะ
จ้ะ
ครับ
วันนี้ดูต่อมาพวกหนึ่งอยู่เพิ่นเขาเรียกว่าปัญจพชินหาโกณทัญญะวัปปะพญาธิมิอาสิธิ
อืม อืม จ้ะ
ถามสามหาหาคนนี่เคยเสนิทสนมกับพระพุทธเจ้า
จ้ะ
ปฏิบัติตาม ไปน้ำเพิ่นตลอด
ค่ะ
นะ
จ้ะ
หาคนนี่ล่ะโกนิยะบปะพะเนนะมีอสิธิ
ครับ
เขาเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้งหลายปัญจคือห้า
ค่ะ
อืม
นี่ว่าปัญจเรียกว่าห้าภาษาบาลีเข้าใจไหม
ครับ
จ้ะ
ฟังเอา
ครับ
จ้ะ
กันกันยังที่บ่ฮู้คือบ่เคยได้บวชผู้ข้าสอน
ครับ
<chuckles>
นะ
จ้ะ
ครับ
เรื่องพุทธเจ้าบัดนี้ เป็นพุทธเจ้าไปบำเพ็ญเท่าแล้วบัดนี้ ตอนแรกเหมือนคนสอนเพิ่น
อืม
จังได๋กูสิตัดกิเลสเนาะจังแต่มาอยู่ต้นหงโพธิ์ศรีเป็นหงโพธิ์ศรีคือคือต้นให้ต้นโพธิ์เขาเรียกว่า หงโพธิ์ศรีเพิ่น
จ้ะ
ครับ
สมัยก่อน บัดนี้เพิ่นเลยไปนั่งอยู่ บำเพ็ญ โอ้นั่งภาวนา
ครับ
บ่เข้า
จ้ะ
บ่กินข้าว
จ้ะ
ครับ
ตัวจน แห้งหมด
จ้ะ
จนแห้งหมด เขาเรียกว่า ทุกขกิริยา
อืม
บำเพ็ญให้ร่างกายของเป็นทุกข์
จ้ะ
ได้ยินบ่
ได้ยินจ้ะ
อ่า
จ้ะ
เอาที่ขาดเพิ่นเนี่ย
จ้ะ
เดินเดินปิดทาง
จ้ะ
อืม
เอาไปมา ผมก็โลนแห้งหมด
จ้ะ
ปัญญวีก็ใช่ไหม
ครับ
โอ้ครับครับครับจะได้สำเร็จแล้ว
จ้ะ
บ่สำเร็จครับ
อืม
ครับ
อยู่จังหวัดเด็กปีแล้วก็ได้
อ๋อ
ไม่ไหวจอยหมด
อืม
ครับ
บัดนี้วินานเทวดาเสนอฟ้ามาเดียวบัดเนี่ย นี่บ่
จ้ะ
เพิ่นแสดงมันไม่ใช่
อืม
เพิ่นมีบุญเนาะ
ครับ
จ้ะ
ไม่ใช่ไม่จะเรื่องบอกว่าออกความในเดือนในเกตเก้า
อืม
นี่จะเพิ่นหน่อยแล้วยังมา
จ้ะ
คนในโลกนี่มันมีคนยางนี่คือพระพุทธเจ้า
จ้ะ
เจ็ดเก้า
จ้ะ
ครับ
มีบ่เจ้า
อืม
ลูกเกิดมา
บ่แล้วจ้ะ
ออกท้องแม่
บ่แล้วจ้ะ
ยางในเจ็ดเก้า
อืม
ครับ
มีพามาไทย
จ้ะ
คนผู้นี้เป็น คนผู้ดี
ครับ
เกิดมาในโลกเป็นคนยางเนี่ยดอกเห็นที่คนหน่อยยาง
ครับ ครับ
แม่นี่คนหน่อยยางจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
จ้ะ
อืม
นี่พุทธเจ้ามนุษย์เกิดยางเนี่ยผู้เดียว
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เกตเก้าพูนเกตเก้า
อืม
จ้ะ
ฮะ
อืม
แม่เกิดมาเกิดเมื่อพุทธเจ้าว่าแม่จะ ตายไปเลย
จ้ะ
เพราะว่าท้องผู้นี้เป็นท้องคนมีบุญ คนนี้จะมาสามารถร่วมท้องเราเมื่อไหร่
อืม
โอ้ยโอ้ยว่าไกลเนาะตอนแรกเอาละจบไปแล้ววันนี้
จ้ะจ้ะ
ครับ
สิเรื่องจัดสรุป
ครับ
จ้ะ
ฮะ โอ้ยอย่าฟังซ้ำแสดงฟังเด้อ
จ้ะ
ครับ
เรียงคือเจ้าเด้อว่าบอกเลยเด้อ
จ้ะ
ครับ
มันมีเลยตัว
เออ คน
ข้างฉันตาก็มาโอเคใจนี่จะบอกข่าวชาวบ้านเพิ่นกรุง
ครับ
จากกยวงศ์กรุงศรีวงศ์
ครับ
สองพี่น้องนี่เป็นนักลงทุนเดียวกันมีแต่กษัตริย์ทั้งนั้นเลยประเทศอินเดียผู้กล่าวว่าอย่างนั้นผู้กล่าวเล่นประวัติ มัน
อืม
เพิ่นก็บำเพ็ญทุกขกิริยาเพิ่น โอ้ยร่างกาย มีมีมีนางเทวดาอินฟ้า แสดงว่าเอาพิณสางแต่เบิ่งตรงนี้เรื่อง
ครับ
เฮาก็บ่เห็นเนาะเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นว่า อย่าไปเฮ็ดจังซั่นมันบ่ถูก นางเทวดามาพูนจากเส้นฟ้าดาวดึงส์ ตอนสั้นๆนึงตอนเพิ่นบ่เห็นตอนเพิ่นเป็นลูกเพิ่นขึ้นขึ้นไปเบิ่ง มี
อืม
มีชั้นดาววัน วันนี้ ระหว่างที่ ให้ความคิดเห็นของพระเจ้า นะการปฏิบัติเนี่ยว่าซั่น ใครก็พิณสามสาย
ครับ
พิณสามสายผมบ่เขียนพิณแนวใด เคียงแล้วบ่ดังเคียงแล้วมันขาด
อืม
ย้อนแล้วมันบ่ดีดบ่ม่วน
ครับ
เดินทางด้วยกันมาคิดว่า บัดนี้ เพิ่นเลยว่าโอ้มันไม่ใช่นะ เอาไม่ซะว่าซั่น มันเป็นทำไมซะ ทุกขกิริยาบ่ มันไม่ใช่กันอืมบัดนี้ มาบำเพ็ญกามสุขัลลิการ